คลิปนี้KARSAMKHAจะพาไปทำความรู้จักกับห้องเครื่องตัวตัดเกมของสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกฟุตบอลเจลีกอย่างวิสเซลโกเบ ซึ่งได้รับเสียงเรียกร้องจากผู้ติดตามช่องเราที่ได้คอมเมนต์ขอกันเข้ามา และมิดฟิลด์ตัวรับรายนี้ก็คือ Hotaru Yamaguchi Hotaru Yamaguchi เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เมืองนาบาริ จังหวัดมิเอะ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกวิสเซลโกเบ Hotaru Yamaguchi เติบโตในเมืองนาบาริ จังหวัดมิเอะ เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน โดยลงเล่นให้กับทีมโรงเรียนเหมือนกับเด็กที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลทั่วไป โดยเริ่มแรกนั้นตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุก และต่อมาระดับความคลั่งไคล้ในเกมลูกหนังของโฮตารุ ก็เริ่มที่จะระอุและมีความจริงจังในเส้นทางนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ในช่วงที่กำลังเลื่อนชั้นเรียนศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมต้น โฮตารุได้เดินทางไปสมัครและคัดฝีเท้ากับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรชั้นนำต่างๆในญี่ปุ่นไว้หลายทีมด้วยกัน ได้แก่เกียวโตเพอร์เพิลซังงะ กัมบะโอซาก้า และเซเรโซโอซาก้า ซึ่งก็เป็นทางเซเรโซโอซาก้าที่เห็นแววฝีเท้าของโฮตารุ ได้จัดการดึงตัวไปปั้นต่อในอะคาเดมี่ระดับเยาวชน โดยโฮตารุพัฒนาฝีเท้าไต่ระดับไล่ตั้งแต่ชุด ยู สิบห้า ไปจนถึงชุด ยู สิบแปด และได้คว้าแชมป์รายการ เจ เอฟ เอ Prince League ยู สิบแปด ในปี สองพันแปด ซึ่งในรายการนั้นเขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม และยังคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองได้อีกด้วย ในปี สองพันเก้า Hotaru Yamaguchi ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพนักรบซากุระได้สำเร็จ ซึ่งณตอนนั้นยังอยู่ใน เจ ทู League โดยในฤดูกาลแรกกับทีมชุดใหญ่โฮตารุลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัด ก่อนที่เซเรโซโอซาก้าจะกลับขึ้นสู่เจลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลถัดมา และในปี สองพันสิบเอ็ด เขาเริ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆกับทีมชุดใหญ่ โดยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตูรวมทุกรายการ และได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้สำเร็จใน สอง ปีถัดมา โดยในปี สองพันสิบสอง ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงได้ สี่ ประตู และในปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตูรวมทุกรายการ ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ Hotaru Yamaguchi มีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ทำให้พลาดการลงเล่นไปร่วม ยี่สิบ นัดด้วยกัน รวมถึงผลงานของทีมก็ไม่สู้ดีนัก จบฤดูกาลเจลีกทำคะแนนได้อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของตาราง ทำให้ในปี สองพันสิบห้า เซเรโซโอซาก้าต้องตกชั้นลงไปเล่นเจลีกดิวิชั่น สอง อีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่ทีมตกชั้น สโมสรฮันโนเวอร์จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ก็ได้จัดการดึงตัวโฮตารุไปร่วมทีม แต่อาการบาดเจ็บก็ยังคงรบกวนเขาอยู่บ่อยครั้ง ทำให้โอกาสในการลงเล่นบนเวทียุโรปมีน้อยมากๆ โดยมีโอกาสลงเล่นไปเพียง หก นัดเท่านั้น ก่อนจะย้ายกลับสู่รังเก่าอย่างเซเรโซโอซาก้าในฤดูกาลถัดมา ซึ่งหลังจากกลับมาและเริ่มหายจากอาการบาดเจ็บ Hotaru Yamaguchi เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญที่พาทีมกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในฤดูกาลแรกที่กลับขึ้นสู่เวทีเจลีกนั้น เซเรโซโอซาก้าก็ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าที่ทะยานจบอันดับที่ สาม ของตารางเจลีกได้สำเร็จ อีกทั้งยังคว้าดับเบิลแชมป์อย่างเจลีกคัพและเอ็มเพอเรอร์คัพไปครองได้อีกด้วย โดยในฤดูกาลนั้น Hotaru Yamaguchi ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัด ยิงได้ สาม ประตู ต่อเนื่องด้วยคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพในฤดูกาลถัดมา ก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า สโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งเกาะญี่ปุ่นวิสเซลโกเบ จัดการดึงตัวเขาไปร่วมทีม และได้ค้าแข้งมาจนถึงปัจจุบัน ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด ยิงได้ ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์รวมทุกรายการ คว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพไปครองได้อีกหนึ่งสมัยในปี สองพันยี่สิบ ในนามทีมชาติ Hotaru Yamaguchi ถูกเรียกติดทัพซามูไร ยู ยี่สิบสาม ชุดลุยศึกโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยคว้าอันดับที่ สี่ ไปครอง และถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสาม ลุยศึก อี เอ เอฟ เอฟ East Asian Cup และคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ซึ่งในรายการนี้ Hotaru Yamaguchi ได้รางวัล เอ็ม วี พี ประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองได้อีกด้วย ต่อมามีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกอีก สอง ครั้งด้วยกัน ในปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิล และ สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย โดย Hotaru Yamaguchi ลงรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด นัด ยิงได้ สาม ประตูรวมทุกรายการ ปัจจุบัน Hotaru Yamaguchi ในวัย สามสิบเอ็ด ปี เป็นกำลังหลักให้กับวิสเซลโกเบ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงได้ ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ มีส่วนช่วยพาทีมเจ้าบุญทุ่มจบในอันดับที่ สาม ของศึกเจลีก ซึ่งโดยประสบการณ์ในเส้นทางลูกหนังของเขา เชื่อได้ว่าจะเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญของทีมที่จะช่วยขับเคลื่อนและเป็นแรงผลักดัน ให้ทีมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
ถ้าชอบกดถูกใจ หลงใหลกดติดตาม อยากเป็นติ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire